สวัสดีค่ะ อยู่กับพลอยนะคะ เพิ่มเติมคือสกุชชี่ค่ะ เออล้อเล่นนะคะ วันนี้นะคะพลอยที่เห็นพลอยภาพแบบนี้เพิ่งตื่นนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะมารีวิวสกุชชี่ ที่พลอยได้มาใหม่นะคะ แล้วก็สกุชชี่ เอ้ยเอาอย่างเดียวก่อนนะคะสกุชชี่ที่พลอยได้มาใหม่ก็คือหนึ่งดูกันเลย ไปดูกันเลย โอเคค่ะ ตัวแรกนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นอะไรไม่รู้อะนะคะ แต่ที่รู้ๆนะคะ เขานิ่มมาก ดูดิ นิ่มมาก ไม่สโลว์นะคะ จะนิ่ม ข้างหลังเป็นตรงนี้นะคะ ติดได้ ใช่ตก มันติดตู้เย็นได้นะคะ พลอยชอบอันนี้มาก เพราะมันนิ่ม นิ่มมาก โอเคค่ะ ไปดูอันต่อไปกันเลย ไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ อันต่อไปนะคะเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ คือเต่านั่นเองค่ะ แต่เป็นแบบปิดนะ ดูเต่าตัวเล็กนะคะ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูความสโลว์ของมันกันเลยค่ะ สโลว์มากเลยนะอันเนี้ย แต่ถ้าอยู่ในกล้อง เพราะว่ามันไม่ค่อยสโลว์หรอกมั้ง นะ เนี่ย สโลว์มาก ดูนะ อืมต้องดูอย่างนี้ สโลว์มากเลยนะคะ ดูอันต่อไปกันเลย อันต่อมานะคะ เออลืมบอกกินนะคะ อันนี้ หอมมาก เฮ้ย อันนี้หอมมากเลย หอมขนมปังมากเลยค่ะอันเนี้ยมาค่ะ ต่อไป มันเป็นอะไรไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้นิ่มแล้วก็สโลว์มาก นิ่มแล้วก็สโลว์มากเลยนะ ไม่มีตำหนิเลยนะ นิ่มมากเลย นี่นะคะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ วันนี้นะคะพอขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทำไมมันดันกันนะ เฮ้ย มันต้องใส่มาให้ถูกที่สิ ถ้ามันดันกันน่ะ เนี่ยมันดันกันนะคะ ถ้าเอามาหลุดมันจะเสียไหม อืม เขาใส่ให้กลับด้านอ่ะ หอมหอม หอมนี่ นี่ เขาขอดูด้วย แม่จ๊ะขอดูตรงหน่อย <laughs> พอดีนะคะพอขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย